สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นม .3 จากโรงเรียนนาวังวิทยา จะมานำเสนอ การขั้นตอนการทำตะกร้าพลาสติกนะคะ และก็มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ 1. เด็กชายชัยวัฒน์เจริญ 2. เด็กหญิงสุกัญญามูลเมือง 3. เด็กหญิงเกตมณีเชียมาศ 4. เด็กหญิงสุภาพรสาสาย 5. เด็กหญิงสุกัญญาเนตรวงศ์และ 6 ดิฉันเด็กหญิงน้ำทิพย์ศิวรวมค่ะ และจากนี้เราก็พร้อมแล้วที่จะพบกับผู้เชี่ยวชาญในการทำตะกร้าพลาสติกนะคะเชิญไปพบกับท่านได้เลยค่ะ
จ้าลูกจ้า
พวกเรานักเรียนโรงเรียนนักเรียนชั้นม .3 จากโรงเรียนนาวังวิทยา มีความสนใจในการจักสานตะกร้าพลาสติก จึงจะมาขอความรู้จากคุณแม่ในการ ถ่ายทอดขั้นตอนการทำค่ะ และ ก็ขออนุญาตคุณแม่แนะนำตัวให้พวกเรารู้จักด้วยค่ะ
จ้าแม่นี่ก็ชื่อว่าแม่บาสีบุญญามาศอยู่วัดนาโพ ก็สิมาทำ วิธีนี่ล่ะให้ลูก เรียน <laughs> ให้ลูกรู้จัก <laughs> การเรียนการเฮ็ดกระตา
คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
อายุ53 ปีลูก
แล้วมีขั้นตอนในการทำอย่างไรบ้างคะ
ขั้นตอนแม่ก็นี่เราจากกศนแล้วกศนพา อันกศนเพิ่นนำมาก็เลยไปเฮ็ดนำกศนอยู่บัด ก็เลยได้เรียนมาฮอดลูกฮอดหลานพี่ละบาดนี้
ค่ะ แล้วขั้นตอนการทำนี่เราจะเริ่มจากอะไรก่อนคะคุณแม่
ก็เริ่มจากสิ่งนี้แล้วลูก จากสิ่งที่เฮาเอามาเพิ่นพาเฮ็ดเนาะก็เฮ็ดแล้วก็ มีเพิ่นก็มีแบบมีพิมพ์มาให้เบิ่ง
กันไกร
มีแบบมาให้เบิ่งนำบาดนี้จ้ะบัดนี้จัง
กันไกรล่ะ
ใส่กันใจ ทีเด้
นี่ค่ะ
วัด เฮ็ดให้ลูกเห็นมัน ลูกวัด นับก็นับ อีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17อันตัวนี้เป็น ทางสันมัน17เซน บาท1 2 3 4 5 6 7ทั้งยาว7บาทเฮาตอนเฮาสิวัดตอนเฮาสิเฮ็ดวัดทั้งยาวมันเด้อบาท วัดความยาวมันซะก่อนตัวนี้เป็นตัวแบบ วัดทั้งยาวมันนี่7เซน มันกะว่ามันตกมาตัวสี่หรือตัวห้า ตัดทั้งตัวทั้งยาวมัน แยก
เอาประมาณกี่เส้นเหรอคะ
ตัวนี้ทั้งยาวมันเอาเก็บสินลูก
ไม่ซื้อ เอา
นี่ตัดแล้วเอานี่
สต็อป
ค่ะและนี่นะคะ เส้นพลาสติกที่คุณแม่ตัดไว้นะคะ ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำพื้นใช่ไหมคะคุณแม่
จ้า
ค่ะ
แล้วเวลาสานนี่สานเป็นเลขคู่หรือเลขคี่คะ
ต้องยกที่แรกต้องยกตัวนี้ต้องยกหนึ่ง นี่ถ้ายกตัวสิ่งที่แรกนี่
สานให้มันลงที่
ตรงที่สอง ตัวนี้บ่ต้องแจกก็ได้ตัวนี้มันแต่ว่าเฮ็ดแล้วบาดคันเฮาได้พ่ออันก็ลอกไว้นำ ถ้าบ่ลอกไว้มันสิออกจากกัน
แล้วการสานใช้เวลานานไหมคะ
แต่นานอยู่นั่นแล้วลูก <laughs> ถ้าจะเด็ดแต่ละอัน นี่นะ นานเติบอยู่เด้
แล้วเราต้องใส่ไปประมาณกี่เส้นคะแบบนี้
ตัวทางนี้มันจักสินมัน 17 สิน
17ใช่ไหม
ตัวอันตัวนี้มัน17สินตัวเฮาที่เฮาสานตัวทั้งสันมันตัวทั้งยาวมันจัง7สิน
ค่ะแล้วเราก็สานมาเรื่อยๆจนได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะรบกวนคุณแม่ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ
ขั้นตอนต่อไป เวลาเขาจะแทกเป็นตัดต่อไปก็แทกมาอย่างนี้แทกมาจังที่ ลูกก็อันนี้ไว้ได้ไหมนี่ลูกนี่ละ แทกประมาณในซ้ำนี่ละ
หัวมันก็หัวแต่ไม่ต้องไปลง
บาทนี้เอามานี่ อีกคืบนึงนั่นอีกคืบนึงจังตัด
ค่ะ
อัน เราสานกี่เส้นครับอันด้านบนด้านที่เราสาน
ขามันแห้ง
ด้านบน เดี๋ยวแม่นับบึกกตากันไม่ละเว้ย <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23เส้น บาดก็เฮาก็ต้องใส่ตัวนี้เป็นใส่สี เฮาสิสลับสีกันนะลูก
ค่ะ
บาดตัวนี้แค่มันได้4เส้นบาดเฮาก็สลับสีขาวอีก2เส้น สีอัน น้ำมันนี่ก็ เส้นหนึ่งคันเฮามีสีอื่นก็ได้นะคันบ่ใส่สีนี่ มาตอนตรงกลางให้มันไล่เบิด บาดกระจังตัวนี้ก็มาเอาติดกันกับก้นมันแต่ว่าวิธีตัดบาดให้ลื่นกันเส้น หนึ่งไปเรื่อยๆเส้นหนึ่งไปเรื่อยๆจนฮอด17เส้น ลื่นกันอันละเส้น เข้าใจเนาะ
ค่ะ
มาลูกสิสานให้เบิ่งอยู่บ่บาดให้แม่สานให้เบิ่งอยู่บ่
แม่
ให้แม่สาน
แม่
เป็นที่คุณแม่ตัดไว้แล้วใช่ไหม
จ้า ยาก ก็สานกับดึงตัวนี้ออกมาก่อน ดึงตัวที่เขาบอกไว้อยู่
แล้วคุณแม่มีการส่งออกยังไงทางไหนบ้างคะ
โอ้ส่งออกก็ตามบ้านเฮานี่ล่ะลูก
ตาม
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 บ้านตามชุมชนเฮานี่ล่ะ
มีคนมาสั่งใช่ไหม
จ้า ถ้าสั่งก็ส่งให้ ประสานให้ แต่ว่ายังบ่ทันมีออเดอร์ส่งออกทางไกลเท่านั้นล่ะ
คาดว่าจะมีในอนาคตไหมคะ
โอ้ยก็คาดอยู่นั่นล่ะลูก <laughs> คาดว่าอยู่นั่นล่ะ
ทำไมเราไม่สานหมดครับ
อันมองนี้บ่ต้องสานเบิดลูกบัดหาที่เฮาอันบัดหาจะจอดกันนั่น
เสียงเขาบ่มี
หาจะจอดกันเฮาจังเอาเลี้ยวกลับขึ้นมา จังบ่เห็นสนเห็นเนียนมัน
อ๋อ แล้วฝั่งนี้เราไม่สานเหรอคะ
มัน สานลูกสานเบิด สายก็สิอ้อมกันแต่ว่าย่าม เสียงเขาดีๆถ้าบ่เสียงเขาดีๆสิอายเขาย่ามไปใส่
แล้วนะคะเราก็ทำ มาจนถึงในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำในขั้นตอนต่อไปเชิญคุณแม่ค่ะ
จ้ะขั้นตอนต่อไปนี่ลูกเราต้องเอาก้นมันได้บานก้นมันขึ้นมาตั้งขึ้นยาวๆขึ้นมาสาน
มาสานใช่ไหมครับ
ขึ้นมาสานบานลูก สาน เดี๋ยวแต่เฮาจะไปเฮ็ด
เดี๋ยว
ตัวนี้เฮาสิเอา บัดตอนเฮาอันนี้ละตอนเฮาปดอันเขาบัดหานตอน ที่ จังสีแล้ว ตอนนี้เฮา สอดให้มันเทียบมันจอดกันน่ะนะ
แล้ว ตะกร้า แต่ละลูกนี่ มีรายได้ ประมาณเท่าไหร่ครับไปขายเนี่ย
โอ้ไปขายก็บ่ได้หลายดอกลูก
ประมาณ60 ถึง 70ใช่ไหมครับ
60 ถึง 70 บาท แต่ว่าหักต้นทุนออก
แล้ว
<laughs> เหลือใบละ30 บาท
เราได้กำไรจากการทำตะกร้าประมาณเท่าไหร่คะ
เหลือใบมันแม่นเหลืออยู่อัน เหลือหักค่าเส้นค่าหยังออกก็ เป็นรายได้30 บาทเท่านั้นลูก เพราะว่าเส้นนี่ก็ แต่อันที่ต้นทุนมันก็สิ30แล้วนะ เอาไปขาย60 60 หรือ 70เพราะว่าสิใส่ รวมพร้อมได้บาท
ตะกร้าใบนี้ใช่ไหมคะ ราคา60 ถึง 70 บาท
จ้า ราคาอัน ที่แม่ส่ง
สานมาเรื่อยๆจนถึงขั้นตอนนี้นะคะ แล้วก็
บานนี้ก็ ขั้นตอนนี้แล้วลูกบานนี้ก็อันใส่อันตัวนี้มาได้บาน ม้วนปากมันได้บาน
แล้ว ม้วนปากนี่ต้องตัดกี่เส้นนะคะ
ตัดสองเส้น
มีความจำเป็นมากเลยค่ะ ต้องตัดสองเส้น
คันถ้าว่าตัดสองเส้นมันก็สิบ่นั่นลูกมันก็สิบ่ลงรูปลงรอยมัน
หนึ่งเส้นแล้วนะคะ
คุณแม่มีแรงจูงใจมาจากอะไรคะถึงได้ทำตะกร้าพลาสติก
โอ้ยจูงใจกันนี่แหละพวกกศนเพิ่นนี่แหละเฮ็ดมากก็เลยจูงใจอยากไปเฮ็ดไปทำนำเพิ่นพอได้ รายได้เดือนละ
อะไรบอก
แล้วคุณแม่มีเทคนิคในการจำในการทำตะกร้า แบบ หลายๆแบบยังไงคะ
แม่ก็จำอยู่
ต้องดูแบบดูอะไร
จำมาก็ดูแบบมันมาพร้อม เพิ่นมีแบบให้เบิ่งพร้อมตอนไปเรียนก็ได้ นี่แหละตอนไปมันก็ตอนสุดท้ายมันเฮ็ดลงนี่ล่ะ
ทำลงไปเรื่อยๆจนหมด
จนครบ
จ้าจน
จนครบ
แล้วเราก็สอดประมาณนี้ก็ตัดใช่ไหมครับ
อ่า จ้า สอดลงไปได้ที่หาหูแล้วก็ ตัดได้ จำได้เนาะ <laughs>
แล้วก็สอดมาเรื่อยๆจนถึงขั้นตอนแล้วก็ตัดเสร็จแล้วก็มาขั้นตอนใส่สายนะครับ
ตอนใส่สายตอนใส่สายก็ต้องนับซะก่อน
สายที่เราเตรียมมา
นับออกจากแจตัวนี้
มันลงสาม
มันลงตัวใดหนึ่งสองสาม
อืม
สี่ ตัวนี้ก็นี่แหละแยกขึ้นมานี่หนึ่งสองสามสี่ห้า ลงตัวหานี่ครับ
ค่ะ และนี่ก็คือสายที่คุณแม่ท่านได้เตรียมไว้สำหรับการ ทำสายนะคะ
จ้า สอดลงนี่แหละ
เพิ่งเฮ็ดแจ่ว
ก็คือเปียกได้ตัว
อ๋อ
จังเป็นเฮ็ดไปเนาะหามเนาะ ก็เป็นวิธีมันเนาะ
ค่ะแล้วพอสอดเข้ามาเราจะล็อกมันไว้ยังไงคะ
ล็อกมันสิละลูกได้มากอะสอดเข้านี่
แล้วคุณแม่มีความภูมิใจมากน้อยแค่ไหนคะกับผลงานชิ้นนี้
โอ้ยกับภูมิใจอยู่แล้วลูกว่าเจ้าของเฮ็ดได้ <laughs> ขอภูมิใจกันนี่แหละ ได้ <laughs> ขอภูมิใจกันนี่แหละ
ค่ะและนี่นะคะจากขั้นตอนสุดท้ายเราก็ได้ตะกร้าออกมาเป็นแบบนี้นะคะ และสุดท้ายนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณคุณแม่บาสีบุญยมาศนะคะ ที่สละเวลาให้ความรู้กับพวกเรา และพวกเราก็ จะขอนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์นะคะ
จ้าจ้า
และถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ
จ้าลูกจ้าไป
ค่ะ และสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวขอบพระคุณ คุณแม่บาสีบุญยมาศนะคะ ที่สละเวลาให้ความรู้กับพวกเรา และพวกเราก็จะขอนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ค่ะ และถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ
จ้า <laughs>
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride.
It's been a long Without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
I see you again.
We've come a long way
Yeah, we came a long way.
from where we began.
You know, we started.
Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Let me tell you.
When I see you again.
First, you both go out your way, and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gonna be with me for the last ride.
So let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take.